ครับ สองศูนย์สามสองครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องกลับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับเส้นทางบักแซมครับ วันนี้ก็มาวิ่งรับส่ง อาหารกันอีกแล้วครับ เริ่มต้นโดยเวลา จากโมงเนาะ สี่โมงยี่สิบครับมีออเดอร์สามออเดอร์มาแล้วครับ ก็มารับออเดอร์แรกมาแล้ว เป็นงานพ่วงสามงานเลยครับ ว้า อย่างเยอะ ฮะ เริ่มต้นครับเริ่มต้น เที่ยวแรกรอบแรกมาแล้ว สามออเดอร์ รายละเอียดกะ เอ่อ เป็นงานพ่วงเนาะรับได้เงินทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกบาท นะครับมีเพชรมีอย่างนะมีเหรียญอยู่สิบแปดเหรียญ ไปเดี๋ยวไปจุดที่สองกันครับร้านที่สองใกล้ๆกัน บ่ไกลปานใดพัฒนาการหกสิบเอ็ด ไปร้านที่สามกันครับ สี่จุดหกกิโล ไป ร้านที่สาม สามหนึ่งห้าแปดครับ
สามหนึ่งห้าแปด
ใช่ครับ สามหนึ่งห้าแปด โอเคส่งออเดอร์ที่สองแล้ว กำลังไปออเดอร์ที่สามเซ็นทรัลบางนาชั้นสี่ <laughs> มีออเดอร์เข้ามาอีก ไป โอเคครับ ส่งอาหารแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้เงินทั้งหมดรอบนี้ทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามบาทครับ ได้เหรียญมาทั้งหมดสิบแปดเหรียญ อ่ะ เลื่อนขึ้นมาชั้นสี่ โห หาธนาคารยัง ยังไกลอะ อ่ะ ได้เงินร้อยสิบสามบาทจุดสามสิบสี่สตางค์นะครับ มีงานถัดมารอแล้ว เป็นงานพ่วงสามงาน นะครับ ข้าวมันไก่เยาวราชสาขาบางนา ระยะทางเท่าไหร่ หนึ่งจุดสองกิโล ไป เดี๋ยวไปรับ ออเดอร์จังไดมาอัปเดตกันอีกเทียนึงครับผม ไปกันเลยครับผม ศูนย์เจ็ดหนึ่งห้า ทีมงานรับอาหาร ไปงานต่อไป อุดมสุขวอล์ก ออเดอร์ที่สอง สองนาที เดี๋ยว รอบนี้ได้ เจ็ดสิบสามบาทจุดหนึ่งสอง สตางค์นะครับ มีงานถัดมารอแล้ว สามออเดอร์เหมือน ไป นี่ปลาเผาอยู่หม้องไหนวะ โอเคครับ ตอนนี้มารับอาหารครบแล้วนะครับ สอง สองรายการนะครับ เอ็ม เค กับ Get Skill ยืนยันการรับอาหาร แล้วก็ ยืนยันการรับอาหารของ เอ็ม เค ส่งอาหารให้ลูกค้าครับ ระยะทาง ส่งอีก สามจุดสอง กิโล เดี๋ยวไปส่งอาหารครับ เมื่อย <laughs> ส่งออเดอร์ครบแล้ว สามออเดอร์ ยืนยันการส่ง ยืนยันการส่ง <sighs> รอบนี้ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด บาท ตอนนี้ ตอนนี้ส่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ได้เงิน เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด สตางค์ ไป ไป มีออเดอร์มาต่อครับ เริ่มงาน ไปใส่มาที่นี่ เซ ซี ส่งไหนได้ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดครับ สิบสองเก้าแปด ยืนยันการส่งอาหาร ยืนยัน ไปอีกออเดอร์หนึ่ง สองจุดหนึ่งกิโล ไป เนาะมีออเดอร์เข้ามาใหม่อีก อีกสองออเดอร์ ไปใส่แล้วนี่ เดี๋ยวบอกว่ากลับไปเนาะโอเค สวนหลวงไป รอบนี้ได้ ห้าสิบเจ็ดบาทจุดสองหนึ่ง ไป ไปงานถัดไปครับ งานถัดไป เป็นงานพ่วงที่เก่าสองงาน เนาะเนี่ย อาหารแน่นอนไปพ่วงแน่นอน เหนื่อยรอเนี่ย เกือบชั่วโมงมั้งรอออเดอร์ มา ส่งกันครับ ยืนยันการส่ง มาสรุปการเดินทางกันครับ สามรอบ ได้เงินเก้าสิบแปดบาท โอ้โห ได้เหรียญยี่สิบสองเหรียญ อ่ะ พอแล้วมื้อนี้ นะครับ เริ่มวิ่งตั้งแต่ สี่ สี่โมง สี่โมงสิบแปดนาทีเนาะ ก็ได้ งานพ่วงเนาะ สามงานได้หนึ่งร้อยสิบสามบาทนะครับ แล้วก็ต่อมา งานพ่วงคือกัน สอง เท่าไหร่สามงาน ได้อีกเจ็ดสิบสามบาทนะครับ แล้วก็มาตอน ห้าโมงแลง ได้งานพ่วงอีกสามคือกัน ได้เจ็ดสิบเจ็ดบาทจุดสามเจ็ดสตางค์ แล้วก็ตอนหกโมงครับ ได้สองงาน ห้าสิบเจ็ดบาทจุดสองหนึ่ง แล้วก็สามงานสุดท้ายครับ ได้อยู่ที่เก้าสิบแปดบาทจุดศูนย์สองสตางค์ครับผม บ่ฮู้ว่าได้จักบาทเนาะ เดี๋ยวบวกเลขกันแป๊บนึง เก้าสิบแปดจุดศูนย์สอง บวก ห้าสิบเจ็ด จุดสองหนึ่งบวก เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด บวก เจ็ดสิบสามจุด หนึ่งสองบวก แล้วก็หนึ่งหนึ่งสาม จุดสามสี่ยอดมื้อนี้ที่ได้ครับ ทั้งหมด สี่ร้อยสิบเก้าบาทจุดศูนย์หกสตางค์ครับผม <laughs> จากรอบเนาะ สามบวกสามเป็นหก หกเป็นเก้า เก้าสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกอีกสามเป็นสิบสี่รอบสิบสี่เที่ยวได้เงินสี่ร้อยสิบเก้าบาท ครับนะประมาณนี้ครับมื้อนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเลยครับเด้อฝากกดติดตามไปเด้อ พ่อแม่พี่น้องเป็นยังไงก็อัปเดตกันนะว่า ยอด มันได้น้อยได้ต่ำได้หลายปานใด นะครับเริ่มแลนตั้งแต่สี่โมงแลง ห้าหกเจ็ดแปด กับสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงได้สี่ร้อยสิบเก้าบาทก็ตกชั่วโมงละร้อยเนาะ ได้คือกันบ่จึงเรื่องไหนก็อัปเดตกันนะผมอยากรู้กันว่า ผมก็เพิ่งเข้ามาครับ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ครับมื้อนี้ มาพ้อกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าว่าจังไดก็ว่ากันเนาะ ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้องไปแล้วสวัสดีครับ